สวัสดีครับผมช่างเป้จากร้านสบายทีนะครับผม ก็กลับมาพบกับช่างเป้อีกแล้วนะครับ โอเค ก็วันนี้นะครับช่างเป้มี Notebook มาอีกแล้วนะครับเป็น MSI นะครับ ตัวนี้ก็เพิ่มแรม นะครับ เป็น MSI GT702RE นะครับ ซีรีส์Dominator Pro นะครับตัวนี้ โลโก้ MSI นะครับก็เดี๋ยวจะมา เป็นคลิปสอนอัปเกรดแรมนะครับ ตัวหนึ่ง เขียนเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่านะครับ ก็ พอพลิกมาด้านหลังเนี่ย เรา เอาแบตออกก่อนนะครับแบตจะอยู่ตรงทางด้านนี้นะครับ แบตใหญ่มาก ให้ทำการสไลด์สลักนะครับขึ้นไปด้านบนนะครับอันนี้จะเป็นปุ่มล็อกนะครับอันนี้จะเป็นสลัก นะครับ พอปลดล็อกออกมานะครับก็จะเห็นตัวแบตเตอรี่นะครับอันนี้ตัวแบตเตอรี่ ก็เล็กๆแต่ใหญ่ ใต้เครื่องก็จะมีพวก serial number พวก รุ่นต่างๆนะครับมี โลโก้ Windows 8 ตรงนี้นะครับ แล้วแรมแกะยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการแกะกันเลยนะครับผม ก็ทำการเริ่มขันน็อตนะครับ ในส่วนตรงนี้ออกให้หมดนะครับ โอเคก็ตรวจสอบดูนะครับว่าครบหมดหรือยังนะครับถ้าครบหมดแล้วก็ ทำการงัดออกมานะครับวิธีการงัดก็จากทางด้านบน นะครับ นี่ ออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสภาพด้านในกันเลยดีกว่านะครับ สภาพด้านในก็จะเป็นอย่างนี้ โอเค ในส่วนนี้ก็จะเป็นตัวฮาร์ดดิสก์นะครับ มีฮาร์ดดิสก์ตรงนี้1ลูกนะครับ เปลี่ยนได้ แล้วก็ตรงนี้อีก3ลูก แรมอยู่ทางด้านนี้นะครับ การแกะก็ ค่อยๆแกะแล้วก็ค่อยๆดึงออกมานะครับ ช่องด้านล่างเหมือนกันนะครับ โอเคถอดออกแล้ว
ครับ ได้
ก็ใส่แรมกลับเข้าไปนะครับ
ครับ
แล้วกดลง
ครับผม
ใส่ยากนิดนึงนะครับ เพราะมันติดซิงก์ก็ค่อยๆใส่เข้าไป
ครับผม
ก็กดลงนะครับ โอเค เสร็จแล้ว จัดการปิดฝานะครับ
ครับ
ฝาหลัง
ได้ครับ
ใส่จากทางด้านล่างก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ทางด้านข้างด้วย
เดี๋ยวเล่าให้ฟัง เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ใส่ไม่ได้ ก็ใส่แบตคืนนะครับ แล้วก็ล็อก โอเคก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับ วิธีเปลี่ยนแรมนะครับของตัว MSI GT702RE นะครับ ก็ถ้าใครมีข้อมูลอยากจะสอบถามนะครับวิธีการแกะหรือว่าวิธีการเปลี่ยน ของรุ่นไหนรุ่นไหนนะครับสามารถสอบถามเข้ามาทางแฟนเพจได้นะครับหรือว่าจะติดต่องานซ่อมนะครับ อยากจะส่งเครื่องเข้ามาซ่อมนะครับติดต่อสอบถาม ร้านหรือว่าสาขาก็สามารถ ติดต่อเข้ามา ได้นะครับผ่านช่องทางทางเว็บไซต์นะครับทาง LINE หรือว่าจะเป็นทาง Facebook Fanpage นะครับ ได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับช่างเป้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ